อืม เพื่อนๆนี่ครับ สุกมากสุกพอดีนะครับ เพื่อนๆดูหนังครับ นี่หนังกรอบกรอบแกรกๆเลยนี่ครับ มาครับจะกินได้ไหมหนอโอ้โห หักอีกทีหักอีกทีเพื่อนๆมาฟัง อือโอ้ยร้อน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  สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอยู่ดีกินหวานครับเป็นไงบ้างครับเมื่อวานพาเพื่อนๆไปดูวิธีการทำมองกุ้งนะครับหรือการทำที่ดักจับกุ้งฝอยครับทำออกมาแล้วสำเร็จครับแต่ไม่ได้กุ้งครับได้ปลาสามตัวนะครับก็แหล่งที่พี่หนันเกิ้มเอาไปลงเนี่ยเขามันไม่มีกุ้งฝอยนะครับเดี๋ยวหาหมายใหม่ก่อนนะครับหาหมายใหม่เดี๋ยวเราจะลองไป พิสูจน์ดูว่ามองกุ้งตัวนี้นี่จับกุ้งได้จริงหรือเปล่าครับแต่วันนี้นะครับครัวอยู่ดีกินหวานของเราก็จะนำเสนอเมนูสุดๆครับ เมนูสุดๆนี่หมายถึงอะไรสุดตัวของหมูพอดีก็จะเหลือจุดชิ้นหนึ่งนะครับเอาละครับวันนี้เราจะนำเสนอเมนูนี้เลยครับเพื่อนๆครับนี่ครับหางหมูครับหางหมูวันนี้จัดเมนูนี้เลยครับหางหมูกรอบนะครับหางหมูกรอบโดยเราจะแบ่งสูตรออกเป็นสองวิธีง่ายๆนะครับวิธีแรกคือเราจะเอาหางหมูเนี่ยไปต้มจนสุกเลยนะครับแล้วก็ให้หนังเขาเปื่อยๆนิดๆเนาะก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสี่สิบห้านาทีหลังจากนั้นนะครับเราจะเอาหางหมูที่ต้มแล้วนะครับมาซับน้ำซับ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 น้ำเสร็จแล้วก็จิ้ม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 ด้วยส้อมด้วยเสียอาด้วยเสียมอ่ะไม่ใช่นะด้วยส้อมด้วยอ่าไม้เสียบนะแล้วก็เช็ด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 เขาให้แห้งนะครับแล้วก็เอาเกลือโรยครับโรยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปอบลมร้อนนี่คือขั้นตอนของการทำหางหมูกรอบครับแต่ขั้นตอนแรกที่เราจะทำนั่นก็คือต้มหางหมูจนเปื่อยตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเราได้หางหมูมาสามอันนะครับหางหมูสามอันตกอยู่หกสิบบาทครับอันละยี่สิบบาทเองเพื่อนๆเห็นไหมถูกไหมครับเออเนาะเวลาเราซื้อที่มันดิบๆเนี่ยมันก็ถูกอยู่เหมือนกันนะเพื่อนมาแต่ถ้า เราไปซื้อหางหมูกรอบที่เขาทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วตกเฉลี่ยอันละหกสิบบาทนะครับหนึ่งเท่าตัวของราคาที่เราซื้อมาเลยเอาละครับเดี๋ยวพี่นั้นเกิ้มจะต้มไปประมาณสักสี่สิบห้านาทีนะครับเพื่อให้หนังเขาเปื่อยหางหมูสุกครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอบลมร้อนกันต่อครับเอาละครับตอนนี้ผ่านไปสี่สิบห้านาทีจับเวลาเป๊ะครับเพราะตอนนี้ค่ำมากนะครับตอนนี้จะสองทุ่มแล้วครับเพื่อนๆครับมามาเปิดกันเลยครับนี่ครับฝากระทะของพี่นันเกิ้มนะครับตองกล้วยดีๆนี่เองนะครับเพราะว่ากระทะนี้ไม่มีฝาครับต้องใช้ตองกล้วยในการปิดเอานะ นี่ครับออกมาแล้วว้าวนะครับเดี๋ยวเราเราเช็คกันก่อนนะครับอ่าเปื่อยแล้วเห็นไหมครับกดเข้าไปได้แล้วนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะขึ้นมาพักให้เขาเย็นสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะซ้ำเขานะครับเราจะแทงเขานะครับนี่ พักหน่อยพักหน่อยนะครับสีดำๆนี่ไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆครับมันเป็นอ่าอะไรนะขี้เถ้านะครับหรือเศษขี้เถ้าของใบตองนะครับเศษขี้เถ้าใบตองนี่ครับสามอันใหญ่ๆครับเดี๋ยวเราจะเอามาแทงแทงให้เพื่อนๆดูเลยเนาะ นะจะได้เสร็จๆไปเลยอะไรเลยๆนี่นะครับก็ได้อย่างนี้มาครับเพื่อนๆจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเอาไปทอดเนี่ยเราจะต้องเอาไปตากแดดนะครับสักประมาณหนึ่งชั่วโมงแต่ถ้าไม่ตากแดดก็เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องอบลมร้อนเนี่ยเพื่อให้หนังเขาฟูมากยิ่งขึ้นนะครับก็แทงแบบนี้นะครับ นี่ครับแทงลงไปเลยครับน้ำมันเขาก็จะไหลออกมาอีกนะครับ นี่แทงครับ แทงทั้งหมดเลยนะครับแทงเยอะๆทีๆแทงเยอะๆทีๆครับนี่เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ อ่าแล้วครับเดี๋ยวพี่นั้นเกิ้มจะจะแทงก่อนเนาะแทงเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปอบลมร้อนเนี่ยพี่หนันเกิ้มมีสูตรเพิ่มความอร่อยด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ นะครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราใช้ส้อมนะครับแทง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 เขาจนพรุนเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูใกล้ๆก็ได้นะครับ นี่ครับแทงเสร็จเรียบร้อยครับหนังเขาจะพรุนประมาณอย่างนี้นะครับประมาณอย่างนี้สูตรของพี่หนันเกิ้มไม่ใช้น้ำส้มสายชูนะครับหลังจากนั้นพี่หนันเกิ้มจะเพิ่มความอร่อยลงไปนะครับนั่นก็คือการใส่เกลือครับเพื่อนๆครับ เราจะใส่เกลือลงไปพอเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราใช้มือลูบๆอีกทีนึงนี่นี่ก็เหมือนกันครับใส่เกลือลงไปก็สามอันนี้ก็ประมาณหนึ่งช้อนชาเองนะครับเพื่อนๆครับใส่เยอะเดี๋ยวเค็มนะครับเค็มไปก็ไม่อร่อยนะครับเรียบร้อยแล้วก็มือถูอย่างเงี้ยฮะอืมลูบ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 ไล้เดี๋ยวเขาเจอความร้อนเดี๋ยวเขาก็จะละลายไปอีกนะครับเข้าไปในเนื้ออีกนะครับ นี่ครับ ลูบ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 จริงๆนะถ้าเวลาไปทอดนะเพื่อนๆหนังเปียกงี้ทอดไม่ได้นะครับยังไงก็ไม่พองไม่สวยนะครับแต่อันนี้เราใช้หม้ออบลมร้อนนะครับเดี๋ยวเขาก็จะพองสวยอยู่เพราะว่าเขาเดี๋ยวเขาจะบีบน้ำมันออกอีกนะครับบีบน้ำบีบน้ำมันไล่อีกโอ้ย ก็จะใช้เวลาประมาณสักสี่สิบห้านาทีเหมือนกันนะครับเอาละครับก็ง่ายๆครับ ถ้าเรามีเครื่องอบลมร้อนแบบนี้ก็สบายๆเลยเพื่อนๆจับหางหมูนะครับเอาด้านหนังนี่ครับเพื่อนๆครับมาดูเลยครับนี่เอาด้านหนังนะครับขึ้นสู้กับไฟนะครับขึ้นสู้กับไฟ นี่ครับ อันอย่างนี้เลยนะครับ จัดเขาให้เรียบร้อยเพราะว่าเราจะให้หนังเขากรอบนะครับเราจะเน้นหนังกรอบนี่ครับ สู้กับไฟแบบนี้แล้วก็เอาฝาปิดเลยนะครับ อ่าพี่หนันเกิ้มนะครับขอเปลี่ยนนะเปลี่ยนชั้นวางนะครับพี่หนันเกิ้มจะใช้อันที่เป็นอันต่ำนะครับวางวางไว้นะครับ เพราะว่าหางเขากระดกครับหางเขากระดกทำให้มันไปโดนตรงพัดลมนะครับ ก็เลยว่าเปลี่ยนดีกว่านะครับ แล้วก็อุณหภูมิก็จะได้ใช้สูงขึ้นด้วยนะครับอ่าประมาณอย่างนี้ครับแล้วก็ปิดฝาครับเพื่อนๆครับ ปิดฝาเลยนะครับ ก็เครื่องอบลมร้อนบ้านเพื่อนๆทุกคนน่าจะมีอยู่เนาะก็เราจะตั้งอุณหภูมิก่อนนะครับเพื่อนๆอุณหภูมิเราจะใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการทำงานนะครับสามสิบนาทีนะครับแล้วก็ปล่อยให้เครื่องอบลมร้อนทำงานเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันหลัง สิบถึงสามสิบ นาทีว่าถ้าพองแล้วเราก็พอแล้วแต่ถ้าไม่พอก็เพิ่มอีกประมาณสิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะสวยมากนะครับเดี๋ยวมาเจอกันครับอ่าเอาละครับหลังจากที่เราได้ อบลมร้อนไปรอบแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้หนังเขาเริ่มจะมีเม็ดขาวๆคือเริ่มจะฟูแล้วนะครับเราจะมาขยับอุณหภูมิขึ้นนะครับเป็น สองร้อยห้าสิบองศาเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับขยับอุณหภูมิขึ้นสองร้อยห้าสิบองศาเลยแล้วก็เวลาเหมือนเดิมครับสามสิบนาทีนะครับแต่พี่หนานเกิ้มจะตั้งเผื่อนิดนึงเป็นสามสิบห้าแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะเร่งให้เขานะครับเพื่อสังเกตในนะฮะเพื่อที่จะเร่งนะครับให้เขาทำหนังให้กรอบนะครับและให้พองตัวมากขึ้นเร็วๆนะครับแต่ถ้าเราใช้อุณหภูมิที่ต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิมเนี่ยความร้อนจะไปรัดตัวพวกไขมันพวกเนื้อพวกเนี่ยมันจะหดลงเรื่อยๆหดลงเรื่อยๆแล้วก็มันจะ ฟูน้อยลงนะครับเดี๋ยวเราจะมาตามดูแล้วก็เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันเลยครับเอาละครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหางหมูกรอบของเรานะครับเมนูสุดโปรดของพี่หนันเกิมนะครับก็แม่บ้านเมื่อกี้แม่บ้านบอกว่าคราวนี้ซื้อมาทำเองครับอันละยี่สิบบาทเองนะครับเพราะว่าเวลาที่เราไปซื้อเนี่ยอันละหกสิบบาทเป็นอย่างต่ำเพราะเขาขายเป็นขีดนะครับอ่ามาดูหน้าตากันเลยครับหางหมูกรอบอบลมร้อนโอ้โห สุดยอดครับเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆแบบ หนังพองๆกับกรอบก็จะมีบ้างบางส่วนที่เขาไม่พองนะครับเพราะว่าอย่างที่พี่หนานเกิ้มบอกครับถ้าเรามีเวลาเนี่ยเราสามารถต้มหางหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วตากแดดไปสักสองชั่วโมงนะครับเพื่อให้เขาหนังเขาแห้งนะครับแล้วก็ เวลามาอบลมร้อนอย่างเงี้ยมันจะไวกว่านะมันจะไวมันจะเซตขั้นตอนลงนะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบ รีดน้ำมันตอนแรกแล้วก็มาเร่งไฟให้เขาได้ทำความกรอบก็อาจจะ ใช้วิธีในการที่เราไปตากแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถทำกรอบหนังได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวพี่หนันเกิ้มจะตักขึ้นมาพักเพื่อให้เขาเย็นตัวนะครับเดี๋ยวพี่หนันเกิ้มจะมากินให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งอันนะเพราะแม่บ้านเขาไม่กินครับแม่บ้านอยากกลับบ้านแล้วตอนนี้แม่บ้านบอกว่าจะไปเชียร์วอลเลย์บอลนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หนันเกิ้มตักขึ้นมาวางตรงนี้นะครับแล้วก็พักให้มันเย็นสักครู่ให้มันอุ่นก็ได้นะแล้วก็กินว่าวันนี้มีนี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับนี่ครับฝีมือแม่บ้านครับวันนี้ใช้พริกแดงครับหน้าตาสวยน่ารับประทานมากๆนะครับเอาละครับเดี๋ยวพี่นันเกิ้มขออนุญาตพักหางหมูกรอบให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันครับ อ่ามาครับท่านผู้ชมครับมาสองคนครับแต่นั่งคนเดียวเพราะตอนนี้แม่บ้านบอกว่าขจายกินขจายกินเร็วๆนะครับเรามาชิมน้ำจิ้มกันก่อนครับนี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรแม่บ้านครับ แดงๆฉ่ำๆอย่างนี้เลยครับ แดงๆแบบนี้คิดถึงครูเอครับ อืม อืม เผ็ดมาก เปรี้ยวมาก แซ่บ ประมาณว่าทำทำเองแต่กินไม่ได้หรอกผมเชื่อเลยว่าแม่บ้านกินไม่ได้ ก็ค่อนข้างจะเผ็ดอืม เพื่อนๆนี่ครับ สุกมากสุกพอดีนะครับ ให้เพื่อนๆดูหนังครับ นี่หนังกรอบกรอบแกรกๆเลยนี่ครับ มาครับ จะกินได้ไหมหนอโอ้โห หักอีกทีหักอีกทีเพื่อนๆมาฟัง อือ โอ้ยร้อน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  มา พี่นันเกอร์ไม่รู้จักหรอกครับความร้อนเอ้ยชิมชิมเปล่าๆก่อน ขอเป็นชิ้นนี้ก็แล้วกันนะครับ ชิมเปล่าๆแบบ อืม original รสชาติของหางหมูกรอบเป็นยังไงนะครับ ร้อนน่าดู อืม กรอบมาก ร้อนด้วย อืม รสชาติสุดยอด ทำขายได้ขาย ลูกค้าร้องว้าวนี่ครับเจอน้ำจิ้มบ้างครับจะได้หายร้อนอืม อืม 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 ดีมากเข้ากันมาก สูตรนี้ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่หนังเกอร์มีอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวขอไปสั่งหางหมูได้ก่อนเป็นสูตรทำหางหมูกรอบแบบแคบหมูครับอันนั้นก็จะมีเขาเรียกว่า feel feel คล้ายๆแคบหมูนะจะอร่อยคล้ายๆแคบหมูแต่อันนี้ feel เหมือนเหมือนหมูกรอบครับ ต่างเขากรอบแยกหมูแยกชั้นไขมันแยกชั้นเนื้อนะครับต่างจากแคบหมูครับอืม อืม อืม ฉ่ำมากไขมันนะครับฉ่ำ <laughs> อืม ต่อไปมากินเนื้อนะครับส่วนที่เขาเป็นเนื้อนะครับ ดูนี่ครับ ควันออกร้อนร้อนร้อน อืม แบบนี้ครับเพื่อนครับ ฉ่ำๆอยู่เลยนะครับโอ้ยร้อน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 มากนะครับนี่ครับนี่เอามาพักให้เย็นประมาณห้านาทีแล้วนะครับความร้อนเขาอยู่ข้างใน เด็ดมากอืมไม่ไหม้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมไม่ไหม้เลยครับ ไม่มีความไหม้นะ แล้วก็ไม่ได้กลับด้านด้วยนะครับ อืมจิ้มน้ำจิ้มหน่อยแต่รสชาติหมูก็อร่อยแล้วนะครับหมูก็อร่อยแล้ว แต่จิ้มน้ำจิ้มหน่อยเดี๋ยวแม่บ้านจะเสียใจ น้ำจิ้มอร่อยมาก อืมกินกับผักสดดีดี อืม อีกคำนึงครับคำนี้จัดน้ำจิ้มแล้วก็จัด หางหมูกรอบตามเลย นี่ครับ รับรองว่าใครที่ชอบแบบเมนูกรอบๆหมูกรอบหางหมูกรอบนี่ อิจฉาพี่หนังเกิลแน่ๆ อืม ไม่ได้เผ็ดนะครับ <laughs> ร้อนมาก อ่าเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของเพื่อนๆนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่องครัวอยู่ดีกินหวานของเราด้วยครับกับเมนูวันนี้ครับหางหมูกรอบกรอบครับสุดยอดเมนูความกรอบของหางหมูครับเอาละครับพี่นันเกิมกับแม่บ้านสายเขียวนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนักๆครับอยู่ดีกินหวานกันกู้คู่กู้คนนะครับเน้อเจอกันใหม่ในที่ต่อไปครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับหางหมูหางหมูนะครับหางหมูกรอบครับสุดยอดเมนูครับ